เช้านี้บ่าวเลาะฮ้านเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
โอ้ ว่าสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว โอ้ ป๊าด คือหลายแท้นี่
เนื้อแดดเดียว 3 โล
3 โล ปาดโธ่ ปาดโธ่
3 โลกว่า
3 โลกว่า อ๋อ เฮ็ดเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวมาให้หนูลิง
เฮ้ย หนูลิง
หัวหน้าใหญ่
จ้า แซ่บแท้เนาะวันนี้เนาะ เอา แดดคือส่งบ่มีเนาะ
แดดบ่มี
หมักไว้ก่อนติ
เดี๋ยวก็มา
ติ อ๋อ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
กำลังส่งกระแสจิตไปบอกมา
โอ้ย ตาแซ่บ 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 น่าอร่อยจังเลย
สูตร เบิ่งสูตรบ่าวเลาะฮ้านเด้อ
จ้า
ใส่น้ำผึ้งพร้อม
โอ้ มีฮอดใส่น้ำผึ้ง
เอาสิหอมเนาะ
สูตรใหม่ตินี่
สูตรใหม่
สูตรบ่าวเลาะฮ้านก็มีใส่น้ำผึ้ง
สูตรเก่าบ่ทา
ติ
สูตรเก่ามันเป็น
แต่มันก็แซ่บได้เลียมือติ
มันบ่กลมกล่อมปานใดสูตร
ติ เออ
แต่ปานนั้นก็หมดอยู่
หมดแล้วเนาะ แซ่บกว่าดอก แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ
หั่นเนื้อหั่นแบบใดสิงาม
เอาตามสบาย
<laughs>
ตากได้ เออ ตากได้
บ่มีแนวสไลด์คือกัน เครื่อง
โอ้ ถ้าเบิ่งตอนหมักพี่น้อง
เบิ่งตอนหมัก
เอา ถ้าเบิ่งตอนหมัก จ้า
มีสูตร ทุกอย่างก็มีสูตร
จ้า จ้า รอชิมนะคะ รอชิมค่ะ ซั่วสิแห้ง
แต่เฮ็ดบ่หมดก็สิเฮ็ดส้มนำอยู่
ติ เออ ส้มด่วนบ่
ส้มด่วน
โอ้ ส้มด่วนนี่ก็แซ่บเด้ ผู้เฮ็ดเป็นนี่แซ่บเด้
ส้มด่วน
ส้มด่วนนำพี่น้อง เอา โอเค โอเค ถ้าชิมค่ะพี่น้อง ถ้าชิม เฮ็ดหยังน้อน้อง คือตุยนุยตุยนุยนี่เด้
ส้มด่วน
ส้มด่วน มี เป็นตาแซ่บคักแท้เนาะบัดนี้ แซ่บนี่ แซ่บอย่างน้อยนี่
มันเป็นสูตร มันเป็นสูตร นี่คือสูตรนี่ นี่
ยาย สูตร ยายสิกล้ากินนำบ่เนาะ เนาะ คือกันคักแท้เนาะนี่
มันคล้ายๆ กับ เห็นบ่เขาเฮ็ดโรตีสายไหม
ติ
เขาต้องเฮ็ดนวดแป้ง อันนี้นวดเนื้อให้มันแน่นๆ
ติ โอ้
เนื้อมันสิแน่น นี่คือสูตรบ่าวเลาะฮ้าน
เออ แต่ว่าก็แข็งดีเนาะ มันสิเป็นคามือเลยติบัดนี้
เป็นคามือเนาะ
ส้มด่วนพี่น้องเอ้ย
ว่าคันนั้นสิว่าส้มด่วนติ
บ่าวเลาะฮ้านเฮ็ด
เนื้อหมูในวันเนื้อหมา
โอ้ย
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
แล้วมือข่อยล้างสะอาดแล้ว
เสียได้บ่เนาะนั่นน่ะ
ต้องห่วงมือ
บ่ต้องห่วงติ
ขัดฮอดซันไลต์แล้ว อย่างดี
โอ้ หอมแล้วเว้ย
หอมเนาะ
คือแท้
เป็นคามือเนาะ
เป็นคามือ คันคักคันนี่
เอาซิมนะ
เว้ย บ่ ยายหัวเราะแล้ว <laughs> ยายอุกอุกแล้ว
หัวกึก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  เออ ตอนนี้เราหัวเราะอยู่ แต่มันแซ่บพุ่นละ
เออ เอา รอกิน รอกินพี่น้อง
มันฟงนะเดี๋ยว
เว้ย <laughs> เอาไว้น้องลิงกิน แซ่บพี่น้องแซ่บ รอชม รอชม รอชิม
เออ รอชิม รอชิม
รอชิมค่ะ
เฮ็ดสุกกินเด้อ แนะนำเฮ็ดสุก อย่าไปเฮ็ดกินดิบ
จ้า โอเคค่ะ รอชิมเนาะ บัดนี้บ่าวเลาะฮ้าน
อ๋อ ฮ้านเฮ็ดส้ม
บัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
อันนี้เฮ็ดเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
โอ้ย ลูกพี่ ลูกพี่ อย่ามาสั่งขี้มูกใส่นี่นะลูกพี่นี่
<laughs>
ใส่เกลือ เนื้อประมาณ 2 โล เฮาใส่เกลือประมาณ 3 ช้อนพอ
3 ช้อน
โอ้ เกลือ 3 ช้อน
เกลือ 3 ช้อน
ผงนัวก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
ไม่พูน ใส่น้ำตาล น้ำตาลใส่หน่อยเดียว ช้อนเดียวพอ
ช้อนเดียว
อันนี้ขาดไม่ได้คืออันนี้ ซอส
ว่ามันอยู่ไกลพอดี นี่ นี่ ลิง นี่ นี่
ใส่กะประมาณ
พี่ลูกมา
ซอสใส่ประมาณทัพพีหนึ่ง โอเค คั่น โอ้ย ลูกพี่ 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 มันบ่ทันสุก มันบ่ทันสุก มันสุกก่อน
มันหอมเลยนี่ มันหอมเลยเนาะ
เออ หมักไว้ คั่นประมาณจัก 5 นาทีก็โอเคแล้ว ตากแดดเลย
โอเค โอ้
มันสิออกสีเหลืองแบบนี้
เบิ่งสีสันนะ โอ้ แต่แซ่บเลย โอ้ย รอบนี้แต่แซ่บกว่ารอบก่อน
แต่ว่าอย่าลืมใส่กระเทียม กระเทียมนำพี่น้อง เนื้อแดดเดียวสูตรบ่าวเลาะฮ้านบ่ได้เฮ็ดยาก
ตุ้ยหนุ่ย
เออ บ่ต้องใส่พริกไทยก็ได้ ใส่แต่กระเทียมก็ได้ มันเป็นแบบสูตรหมักแบบโบราณโบราณเฮานี่ล่ะ
โอ้ แต่แซ่บ แต่แซ่บ
ใส่กระเทียม
โอ้ แต่แซ่บ ผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้ากัน
มันสิออกสีเหลืองหน่อย
จ้ะ
สีอมเหลือง นัวตื่มแล้ว อย่าสั่งขี้มูกใส่ในเด้อลูกพี่ มันสินัวเด้ ใหญ่มา
<laughs> อ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาละ บัดนี้ยังแต่ตากบัดนี้
อุ้ย
เอาไปตาก
แดดออกพอดี เนื้อแดดเดียว บ่าวเลาะฮ้านเด้อ เด้อ ถ้าชิมค่ะพี่น้อง ถ้าชิม แซ่บแซ่บแซ่บ
ง่ายๆ คือเก่าบัดนี้
คือเก่า